นี่คือนกกระสาน้ำคอเทา หนึ่งในนักล่าประจำบึงน้ำที่มาพร้อมบุคลิกสงบนิ่ง แต่แฝงความแม่นยำทุกอิริยาบถ สายพันธุ์นี้มีถิ่นกำเนิดตั้งแต่ทวีปเอเชียจนถึงยุโรป ด้วยปีกสีเทาเข้มและลวดลายขนซ้อนกันเป็นชั้นราวเกราะอ่อนๆ ทำให้มันดูโดดเด่นทุกครั้งที่ยืนริมสระน้ำ มันคือผู้เชี่ยวชาญด้านการล่าแบบเงียบ ยืนนิ่งท่ามกลางน้ำตื้น รอเพียงเสี้ยววินาทีเพื่อพุ่งจะงอยปากใส่เหยื่ออย่างแม่นยำ ประวัติของมันไม่ใช่แค่นกกินปลา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสมดุลในระบบนิเวศ ช่วยควบคุมจำนวนสัตว์น้ำ และทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติยังคงอุดมสมบูรณ์ ทุกครั้งที่มันก้มกินอาหาร คือภาพของธรรมชาติที่กำลังทำงานอย่างเงียบงาม นี่แหละนกกระสาน้ำคอเทา ผู้พิทักษ์เงียบแห่งผืนป่าน้ำสีเขียว